สวัสดีค่ะ แอดมินเทียนร้าน IDO Mobile Service นะคะ วันนี้เรามาดูกันอีกหนึ่งเครื่อง อันนี้เป็นตัว iPhone 11 ธรรมดา เครื่องกระจกบอดี้ด้านหลังแตก ถ้าแตกลักษณะประมาณนี้สามารถเปลี่ยนกระจกตัวบอดี้ด้านหลังใหม่ได้นะคะ เรามาดูวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนกระจกด้านหลังกันเลย การเปลี่ยนกระจกบอดี้ด้านหลัง ทางร้านจะทำการแกะอุปกรณ์ทั้งหมดออกนะคะ เช่นพวกบอร์ดหรือว่าแบตซิงค์น็อตแพรกล้องต่างๆ ก็คือแกะออกทั้งหมดเลยนะ พอแกะออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการแกะตัวกระจกด้านหลังที่มันแตกออก ทางร้านจะใช้ฮอตแอร์หรือว่าลมร้อนเป่าอ่อนๆนะคะ เพื่อจะให้แกะ ตัวกระจกด้านหลังออกได้ง่าย พอแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการประกอบอุปกรณ์ที่เราแกะออกมาก่อนหน้านี้กลับเข้าเหมือนเดิม หากเพื่อนๆมี หรือว่าใช้มือถือที่เป็นกระจกด้านหลังนะคะ น่าจะเริ่มตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นไป ถ้ามีลักษณะแตกประมาณนี้ บอดี้ไม่บุบหรือว่าเสียรูปก็สามารถเปลี่ยนตัวกระจกด้านหลังใหม่ได้นะคะ พอประกอบอุปกรณ์เสร็จก็ทำการติดซีลกันน้ำกลับให้เหมือนเดิม ประกอบจอนะคะ ก็ไขน็อตตูดกลับให้เหมือนเดิม นี้พอประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาทากาว เพื่อเอาแผ่นกระจกนะคะ ติดกับเหมือนเดิม แล้วก็ใช้สกอตเทปเพื่อมาร์กจุด ให้บอดี้แล้วก็ตัวกระจกด้านหลังมันตรงกันนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเครื่องไม่เคยแกะมาเลย เอามาเทสฟังก์ชันพื้นฐานกันดูนะคะ เสียงกระดิ่งได้เหมือนเดิม Wi-Fi ค้นหาเจอเชื่อมต่อของทางร้านอยู่นะคะ อันนี้เทสสแกนใบหน้ากัน สแกนใบหน้ายังได้เหมือนเดิม แล้วก็ไปเทสตัวกล้อง กล้องหลัง กล้องหน้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เวลาโทรเซ็นเซอร์ตัดเสียงออกลำโพง ถ้าเพื่อนๆมีอาการลักษณะประมาณนี้ ก็เปลี่ยนกระจกบอดี้ด้านหลังกับทางร้านได้นะคะ ฝากลูกค้า